ใครกำลังมองหารหัสไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ต้องร้านนี้เลย REXIZ SHOP บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter บริการกดผล Blox Fruits King Legacy บริการกดเพชร All Star Tower Defense บริการกดตัว Anime Fighter และยังมีบริการรับฟาร์มรหัส Blox Fruits และ King Legacy อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย LAWA BUX บริการจำหน่าย toy code และ วี ไอ พี Server บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter สูงถึง rate แปด บริการกดผล King Legacy rate แปด บริการกดผล Blox Fruits บริการเติมเพชร All Star Tower Defense rate แปด และที่สำคัญทางร้านยังมีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ
戦えなかった二つが極まる二つが滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって風がないで僕の。
และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายกันแล้ว และใน อี พี นี้ผมจะลองไปดึงดาบโดยใช้ quest มอนรวมกับ quest ล่าค่าหัว และลองไปดึงดาบดูว่าผมเนี่ยจะดึงได้ไหม เพราะว่าเลเวลผมเนี่ยก็แค่ เก้าร้อย ถ้าพร้อมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เบคอนล่าดาบเอ็นมะ ตอนจบ อย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือการลงดันนั่นเอง เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะทำ skill X จะได้มี damage ในการตีมอน เพราะว่าผมต้องตีมอนอีกตั้ง สิบห้า ตัว ก็คงจะนานเอาเรื่องเลยทีเดียว ในตอนนี้นั้นผมเนี่ยมีเงินม่วงอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เพราะว่าได้มาจากมอนที่มัน drop ออกมาครั้งละร้อยนั่นเอง ลุยแค่ครั้งเดียวเพื่อไปทำ skill X ก็พอละ ซึ่งครั้งนี้ผมจะลองตีมอนที่ดันดูนะครับว่าผมเนี่ยจะพอทำ damage ไหวไหม เพราะ damage ของผมตอนนี้มันอยู่ที่ พันสามร้อย ถ้าจะไม่ผิดนะนะ โอเคสาด skill เข้าไปเลยหวังว่าจะทำ damage ได้เยอะนะ ตอนนี้ผมก็ได้ฆ่ามันไปตัวหนึ่งละ แต่ในขณะที่กำลังจะเข้าไปห้าวต่อเนี่ย ก็เจอมอนใส่ skill เข้ามา เลือดหายไปเป็นคืบเลย ผมคิดว่าผมควรจะขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วไม่ห้าวดีกว่า ตอนนี้ wave แรกก็จบไปที่เรียบร้อยละ โอเคเดี๋ยวเรารอให้เน่แบกดันจนจบเลยละกัน และในที่สุดดันก็จบสักที เราก็มาทำ skill X กันเลยละกันนะครับ skill X ก็ใช้ทั้งหมด สามพัน fragment โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบ skill เลยละกันว่ามันยิงยังไงนะ คือเราน่าจะต้องกด skill X ค้างไว้แล้วมันจะยิงออกมารัวๆนะ ประมาณนี้แหละ น่าจะใช่ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้ว แต่ว่าเซิร์ฟที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ย โรงงานก็ดันมาเกิด ผมก็เลยต้องตี แต่ก็คงจะไม่ไหวหรอก เดี๋ยวรอนี่เข้ามาช่วยแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยลืมรับ ally กัน เอาซะเกือบตายเลย skill พาตื่น โอเคในที่สุดโรงงานก็จบไปที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับ quest ล่าค่าหัวกันต่อเลยดีกว่า และ quest เนี่ยก็มาตกอยู่ที่โก้อีกเช่นเคย แม่เป็นตัวเรียกเท้าได้ดีจริงๆเลย อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ อ้าว ผมนึกว่าไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วนะ แล้วยังมีเหลืออีกตัวหนึ่งได้ไงวะเนี่ย โอเคเรามารับ quest ล่ามอนกันต่อเลย แต่ว่าตอนนี้เลเวลผมเนี่ยมาอยู่ที่ เก้าร้อยแปด ถือว่าเยอะเลยนะ เกือบจะถึงพันละ โอเค quest ตัวนี้ก็อยู่ที่เกาะเต่า ก็อยู่ใกล้ๆเลย เพราะว่าผมเนี่ยมีที่ warp ยังไงล่ะ ผมจะไปดูที่จุดเกิดแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตรงต้นไม้ยักษ์ว่าจะมีไหม ก็ไม่น่าจะมีหรอกตรงนี้นะครับไม่มีจริงด้วยโอเคเราไปที่จุดเกิดต่อไปเลยละกันจุดต่อไปก็อยู่ที่ป่าเหมือนสับปะรดอ่ะผมไม่รู้มันเรียกว่าป่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าป่าสับปะรดละกันเพราะว่ามันสีส้มนะแล้วมันก็เหมือนสับปะรดด้วยส่วนมอนก็ไม่ได้เกิดที่จุดนี้เหมือนเดิมโอเคเราไปดูจุดอื่นเลยละกันและจุดที่มันจะเกิดบ่อยๆนั่นก็คือหลังคาเฟ่ใกล้ๆกับเรือที่มันพังขึ้นมาเกยตื้นนะนะก็อยู่แถวๆนี้แหละมาดูกันว่าเกิดไหมโอเคเกิดพอดีเลยก็น่าจะเป็นตัวแมกมาเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวรอให้เน่เนี่ยตีเลยละกันเดี๋ยวเรารอลาสครั้งสุดท้ายนะครับจะได้ไวๆโอเคครับตอนนี้ก็สับ skill เข้าไปเลยดูซิว่าจะตายไหมโอเคตายพอดีเดี๋ยวเราไปรับ quest ต่อไปเลยละกันนะครับและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังจะรับ quest ขั้นต่อไปผมก็ได้ไปอ่านเจอเม้นต์คนดูคนหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์บอกว่าเราเนี่ยสามารถเอา quest ล่ามอนตัวเนี่ยไปรวมกับ quest ล่าค่าหัวได้แล้วเราก็สามารถไปดึงดาบได้เลยเดี๋ยวเราจะไปลองดึงดูนะครับเพราะว่า quest ทั้งสองอย่างของผมเนี่ยมันก็เกินสิบห้าละโอเคเดี๋ยวเราไปลองดึงกันเลยนะครับที่เกาะสตรีนะดีนะที่เรามีที่ warp เพราะว่าผมก็ขี้เกียจบินแล้วเหมือนกันไปกันเลยส่วนจุดที่เราจะต้องเข้าไปดึงดาบนั้นมันก็จะอยู่ตรงน้ำตกและน้ำตกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ใกล้ๆเลยหน้าเกาะนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเข้าไปในน้ำตกนะโอเคทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ก็ให้เราเดินเข้าไปได้เลยก็จะเจอกับประตูเราก็ต้องพังประตูเข้าไปก่อนและข้างในประตูเนี่ยก็จะมีมอนอยู่ใครที่แบบเลเวลน้อยๆเนี่ยก็ระวังมอนตีตายนะส่วนผมเนี่ยก็จะรอให้เน่เคลียร์มอนให้เสร็จก่อนแล้วผมก็ค่อยเข้าไปที่หลังเอาล่ะทีนี้ก็มาถึงดาบกันละเดี๋ยวผมจะลองดึงเลยนะว่าผมเนี่ยจะดึงขึ้นไหมแล้วถ้าดึงเนี่ยผมก็จะตายไหมเรามาลองกันเลยครับกดไปครั้งแรกผมยังไม่ตายยังอยู่รอดกดไปอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ตายนะครับเราก็กดไปเรื่อยๆเลยละกันยังไม่ตายเหมือนเดิมตอนนี้เริ่มมีหวังละผมก็ลองกดอีกรอบหนึ่งครั้งนี้แหละจะได้ไหมดึงขึ้นมาเลยขึ้นเปล่าขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้และในที่สุดเราก็ได้มาครอบครองละดาบเอ็นมะที่เราเนี่ยใช้เวลาทำทั้งหมดสามวัน สาม อี พี แต่ว่าถ้าจะให้มันจบอย่างนี้คลิปมันก็คงจะสั้นเกินไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตีบิ๊กมัมแล้วกันนะครับแล้วก็จะกลับไปที่โลกหนึ่งเพื่อไปเปิดประตูให้คุณผู้ชมไว้ก่อนส่วนรหัสเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็ดูคลิปให้จบก็จะหาเจอแล้วใครที่มาพิมพ์ขอรหัสผมไม่ตอบนะอาจจะแบนด้วยโอเคถ้าพร้อมที่จะดูต่อแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วเราไปตีบิ๊กมัมกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้ดาบไหมไปกันโลดแล้วตอนนี้ก็มาถึงเกาะบิ๊กมัมแล้วละเดี๋ยวเราเนี่ย save เลยนะครับเพราะว่าถ้าตีบิ๊กมัมเนี่ยผมก็คงจะตายแน่ๆเลยเพราะฉะนั้น save กันไว้ก่อนแต่เซิร์ฟนี้บิ๊กมัมก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟกันเลยดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้บิ๊กมัมจะเกิดนะครับเดี๋ยวเรารอเน่จอยเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปตีกันเลยตอนนี้เน่ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เวลาที่เราเนี่ยไปโชว์ความแข็งแกร่งในขณะที่ผมกำลังโชว์ความห้าวเนี่ยแล้วผมก็ได้กระโดดเข้าไปก็โดนเจบิ๊กมัมเนี่ยตบออกมาเลือดนี่เป็นเหลือน้อยมากและการตีบิ๊กมัมในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะนานเลยเพราะฉะนั้นผมจะเร่ง speed คลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วไปตัดอีกทีหนึ่งตอนที่เราเนี่ยฆ่าบิ๊กมัมตายแล้วแล้วเราก็จะมาลุ้นด้วยนะครับว่า damage ของผมเนี่ยจะเพียงพอไหม และในช่วงเวลานี้แหละนะครับที่ผมเนี่ยจะขึ้นรหัสไว้ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยหากันดีๆนะจะได้เลิกถามสักทีว่าผมเนี่ยซ่อนไว้ตรงไหนในช่วงนี้แหละช่วงที่ผมกำลังเร่ง speed นี่แหละหากันให้เจอแล้วครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าบิ๊กมัมเนี่ยก็จะตายแล้ว และสิ่งที่ผมได้เอามาจากบิ๊กมัมเนี่ยก็คือดาบบิ๊กมัมนั่นเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมเนี่ยตีตัวเดียวแล้วจะได้บิ๊กมัมเลย โคตรดีเลยวันนี้ รหัสนี้คือเป็นรหัสที่โคตรคุ้มเลย ใครที่ได้ไปก็รักษาไว้ดีๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็กลับไปที่โลกหนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเปิดประตูไปโลกสองแล้วก็จะไปทำดาบแชงไว้ด้วย โอเคเราไปดูกันเลย และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่โลกหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่เกาะคุกกันเลย เพราะว่าต้องไปรับ quest ทำโลกสองนะ เมื่อมาถึงคุกสิ่งที่ผมจะทำไม่ใช่การรับ quest แต่ผมเนี่ยจะไปตีบอสในคุกก่อน เพราะว่ามันอาจจะ drop ของให้ผมก็ได้อีกชิ้นหนึ่ง กลับมาจากโลกสาม การตีมอนที่โลกแรกนี่ก็เป็นอะไรที่โคตรสบายเลย ผมเนี่ย damage โคตรเยอะเลยตอนนี้ สามารถตีมอนได้อย่างชิวๆ โอเคไปต่อบอสต่อไปเลย บอสตัวนี้จะเป็นตัวที่ drop ดาบนะครับ เราอาจจะได้ดาบจากบอสตัวนี้ เรามาลุ้นกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้ไหม โอเค ผมได้ดาบอีกแล้ว วันนี้เป็นวันอะไรกันทำไมผมถึงได้ของเยอะขนาดนี้ โอเค ต่อไปก็บอสโดฟามิงโกแล้วนะครับ บอสตัวนี้คงตีง่ายเหมือนกับบอสตัวอื่นนั่นแหละ ฟันเข้าไปเลย แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตาย โอเค แต่ผมก็ไม่ได้ของจากมันนะนะ ได้แต่ค่าหัว โอเค เรามาเริ่มเปิดประตูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็ให้เราเนี่ยมารับ quest ฝั่งซ้ายของประตูตรงนี้นะครับ รับไปเลย แต่ในขณะที่ผมกำลังรับ quest อยู่นั้น เน่ก็ได้แปลงร่าง แล้วก็ลืมแอร์ไลน์กัน ตายสิครับ รับใหม่อีกรอบหนึ่งไหนๆก็กลับมาที่เกาะแรกละ ก็ขอเปลี่ยนเป็นดาบยามาคืนละกัน โอเค กลับไปที่เกาะคุกอีกรอบหนึ่ง และเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะ เพื่อที่จะไปตีบอสคู่ซัน หรือว่าบอสอาโอคิยิที่เป็นน้ำแข็งอะนะ ในถ้ำอะซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยถ้าเราไม่รับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะไม่สามารถตีมันได้ เมื่อเรามาถึงกันแล้วก็ให้เราเข้าถ้ำมาเลย แต่สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือ ผมจะมาซื้อของก่อน ก็จะซื้อเป็น Sky Jump แล้วก็ฮาคิเกาะพร้อมกับโซนั่นเอง เมื่อเราพร้อมแล้วก็ให้เราเปิดประตูแล้วเข้าไปตีได้เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ บอสตัวนี้นะครับคนอื่นจะไม่สามารถช่วยเราตีได้ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตีด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราตีมันจนตายแล้ว quest ก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็แปลว่าภารกิจของเราเนี่ยได้เสร็จสิ้นแล้ว เราก็สามารถ warp ไปโลกสองได้เลย โดยที่ไปที่เกาะกลาง แต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ผมขอไปทำดาบแชงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าคนดูไปโลกสองจะได้ไปทำดาบแชง วี สอง ได้เลย การทำดาบแชงเนี่ยก็ให้เรามาทำที่เกาะลิงนะครับ ซึ่งผมจะไม่สอนทำแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตอนที่เราตีแชงเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยละ ได้เวลาเข้าไปตีแล้วนะครับ ผมก็น่าจะตีได้แบบสบายๆแหละ เพราะว่าเลเวลผมเนี่ยก็เยอะพอตัวเลยทีเดียว และตอนนี้แชงก็ตายละ ภารกิจของเราก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราจะไปโลกสองกันเลย สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีไปโลกสองนะ ก็ให้มาที่เกาะกลาง แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่โลกสองกันละ อย่างต่อไปที่ผมจะพูดก็คือคงไม่พ้นคำว่า ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม เวลาผมลงคลิปแจกรหัสเนี่ย ก็จะได้มาคนแรกแล้วก็จะได้รหัสไปเล่นนั่นเองสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย